ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็มี top สิบ บั๊กมาใหม่นะครับแล้วก็โคตรโกงเลยนะครับสามารถทำได้ไม่โดนแบนนะครับเนาะเพราะว่าเป็นบั๊กของเกมนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากทำนะครับเนาะก็คือทำได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก็ทำให้เหมาะสมด้วยนะครับเนาะเพราะว่าบางบั๊กมันโกงจนเกินไปนะครับเราก็อย่าไปทำนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราทำแล้วไม่ไปเดือดร้อนใครนะครับก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเราทำแล้วนะครับเนาะไปเดือดร้อนคนอื่นนะครับแล้วคนอื่นนะครับเนาะก็คือแบบว่าเดือดร้อนด้วยนะครับเนาะก็คืออันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ารหัสเราจะโดนแบนนะครับแล้วพี่จะไม่สนับสนุนในการทำบั๊กนะครับเนาะเพราะว่าพี่เอามานะครับหรือว่าเอามาให้ดูนะครับเนาะก็คือแจกโค้ดซื้อรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบซื้อในเว็บนุกเกอร์โชจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยไม่โกงไม่เกรียนเข้าสินค้าลดราคาพิเศษมีหัวค้างคาวจาก ห้าพัน เหลือแค่ เก้าสิบเก้า point เท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวรอเวลาเปิดขายนะครับทุกคนตอนนี้เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือซื้อเลยละกันนะครับเนาะได้จริงๆด้วยนะครับทุกคนรีวิวเขาหน่อยละกันนะครับเสื้อเฟสไปรีวิวกันนะครับมีหัวค้างคาวจริงๆด้วยนะครับคุ้มมากแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับใครอยากซื้อกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับมีสินค้าลดราคาพิเศษทุกวัน เป็นแนวทางในการทำบั๊กหรือว่า Free Fire ของเรายังมีบั๊กอยู่นะครับเนาะไม่ใช่ว่าพี่แนะนำให้ทำบั๊กนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการทำบั๊กการเล่นโปรหรือว่าการที่แบบว่าเล่นโปรแกรมโกงนะครับเนาะพี่จะไม่แนะนำทั้งสิ้นเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับอาจจะเจอในตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับเนาะว่าเขาทำกันยังไงอะไรประมาณไหนนะครับพี่ก็เลยบอกว่าเอามาให้ดูนะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางละกันนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าบั๊กในเกม Free Fire แต่ละเกมนะครับหรือว่าบั๊ก Free Fire แต่ละนะครับมียังไงบ้างนะครับแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีบั๊กเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็มีคลิปหลุดจากต่างประเทศนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าเอามาให้ดูนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับ top สิบบั๊กวันนี้มีอะไรโกงบ้างนะครับเนาะแล้วก็มียังไงบ้างนะครับเนาะก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปเดี๋ยวพี่มาแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามา ดูบั๊กที่แรกกันเลยดีกว่านะครับเนาะหรือว่าบั๊กที่หนึ่งนะครับเนาะสำหรับบั๊กที่หนึ่งก็เป็นทางด้านของบั๊กเครื่องดีดนะครับเนาะเราสามารถมากดเครื่องดีดตรงนี้ได้นะครับเนาะก็เป็นข้างตู้นะครับเนาะข้างตู้ปืนประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดออกนะครับเนาะกับกดเข้าประตูตรงนี้นะครับเนาะพร้อมกันเลยนะครับเนาะแล้วเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องครั้งแรกทำให้ติดนะครับเนาะครั้งที่สองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับมันจะมายืนแบบนี้เลยนะครับกดวิ่งอะไรไม่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วเรากดพับหน้าจออีกทีนึงนะครับเนาะแล้วเราก็จะขึ้นสเก็ตบอร์ดมาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็สามารถกดดีดได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะกดดีดไล่เลยนะครับเนาะจะไปที่ทางไหนนะครับเนาะก็คือสามารถไปได้นะครับเนาะแต่ก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่า มันจะดีดออกนอก map ไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะบั๊กนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบั๊กที่แบบว่าดีดใกล้นะครับเนาะบั๊กที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของเกาะแก้วนะครับเนาะสำหรับบั๊กนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กซ่อนตัวนะครับเนาะสามารถเอาไว้เก็บแต้มได้นะครับแต่ต้องมีรถหนึ่งคันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของรถเฟอร์รารี่นะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับให้เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็ลงรถนะครับเนาะเราก็จะได้ในส่วนของบั๊กซ่อนตัวนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าบั๊กนี้นะครับสามารถยิงออกได้นะครับเนาะแล้วก็ศัตรูไม่สามารถยิงเข้าได้นะครับเนาะก็ถือว่าโกงนะครับเนาะพี่ไม่แนะนำละกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมดทะเลทรายนะครับเนาะสำหรับโหมดนี้นะครับก็คือแบบว่าเราสามารถตรงนี้ได้นะครับเนาะก็คือแบบว่ามาทำบั๊กตรงนี้ได้นะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับสามารถนอนแอบได้ตรงนี้นะครับเนาะแบบเนียนๆเลยนะครับถ้าศัตรูไม่เห็นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะอันที่สองก็คือเราสามารถวางระเบิดได้นะครับเนาะแบบว่าศัตรูไม่เห็นเลยนะครับเนาะเมื่อศัตรูวิ่งผ่านประตูมานะครับเราก็จะทำ kill ได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าทำ kill ได้แบบงงๆเลยนะครับเนาะศัตรูก็ตายแบบงงๆเหมือนกันนะครับเนาะก็มันเป็นบั๊กนะครับที่แบบว่าไม่เห็นระเบิดนะครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยนะครับทุกคนแล้วต่อมานะครับสำหรับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโหมดทะเลทรายอีกแล้วนะครับเนาะก็จะอยู่จุดนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดมุมเกาะเลยนะครับเนาะก็จุดนี้นะครับเป็นบั๊กของเกมนะครับไม่โดนแบนแน่นอนนะครับแล้วก็พี่คิดว่าน่าจะไม่มีใครมาด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบั๊กที่เราสามารถนะครับเนาะออกไปข้างนอกได้นะครับแล้วก็ใช้ไว้แอบได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ให้ใช้เครื่องดีดหนึ่งอันนะครับแล้วก็ให้กดประมาณนี้นะครับพร้อมกันนะครับแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะสามารถทะลุเข้าไปตรงนี้ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับก็วิ่งเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าทะลุมิติเลยนะครับเนาะก็จะออกมาตรงนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแต่บั๊กนี้นะครับก็ถือว่าอย่างที่บอกนะครับเนาะว่าไม่มีแบบว่าไม่มีผลแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราสามารถกดปิดเนี่ยแล้วก็มาตรงนี้ได้นะครับเนาะเราก็จะทะลุ map มาเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นบั๊กของเกมนะครับเนาะความผิดพลาดของเกมเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นอีกหนึ่งบั๊กนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นของเกมนะครับแล้วก็บั๊กที่สี่นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่สี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะให้เราปาระเบิดนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะให้เราตายมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนกดซุปนะครับเนาะก็ต้องมีเพื่อนหนึ่งคนนะครับเนาะสำหรับบั๊กนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะเมื่อศัตรูยิงเพื่อนตายนะครับเนาะก็คือแบบว่ามันจะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วเลือดของเราก็คือแบบว่าไม่ลดด้วยนะครับเนาะที่สำคัญก็คือมันจะขึ้นการซุปแบบนี้ตลอดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือเป็นบั๊กที่ห้านะครับสำหรับบั๊กที่ห้าก็เป็นนี่เลยนะครับเนาะจุดนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจุดนี้นะครับน้องๆก็เป็นบั๊กที่ห้านะครับเนาะสำหรับบั๊กที่ห้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะให้เราเอา skill นะครับที่แบบว่าตัวแยกร่างมานะครับเนาะเราก็ให้ตั้ง ice wall ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้กด skill นะครับเนาะนี่เลยนะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเข้ามาอยู่ในกล่องเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเกรียนนะครับเนาะบั๊กนี้พี่ไม่แนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่าบั๊กนี้สามารถยิงออกได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถทำได้แล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าบั๊กในเกม Free Fire ก็ยังมีอยู่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าบั๊กนี้นะครับเนาะก็คือเป็นบั๊กที่แบบว่าโกงมากนะครับแล้วก็บั๊กที่หกนะครับสำหรับบั๊กที่หกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่หกนะครับก็คือ เอารถไปขี่ในน้ำได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับให้เราพุ่งไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กนี้นะครับก็นี่เลยนะครับเนาะเมื่อพุ่งมาจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดเข้าไปนั่งนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับเนาะให้เรากดเข้าไปนั่งแล้วก็วิ่งดันแบบนี้เรื่อยๆนะครับน้องๆนี่นะครับเราก็จะได้มาประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเราสามารถนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็แบบว่าลงไปอยู่ในน้ำได้นะครับเนาะแอบได้แบบเนียนๆเลยนะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าบั๊กนี้นะครับเนาะเป็นบั๊กแอบนะครับแต่ก็อย่าส่งเสียงละกันนะครับเนาะถ้าส่งเสียงพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่รอดแน่นอนนะครับเนาะต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะบั๊กจุดนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าบั๊กนี้นะครับต้องได้ใช้รถจิ๊บหนึ่งคันนะครับเนาะนี่นะครับแล้วก็ให้เรานะครับเนาะมาประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้ครับแล้วก็กดออกรถได้เลยนะครับเนาะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ใช้ท่าทางหนึ่งท่าทางนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็รถก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าบั๊กนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะได้ประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเอาไว้แบบว่าบั๊กกวนๆแล้วกันนะครับเนาะต่อมานะครับก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นต้นไม้ต้นนี้นะครับเนาะสำหรับการใช้บั๊กนะครับเรียกได้ว่าบั๊กนี้นะครับเนาะก็เป็นบั๊กชิ่งนะครับเนาะก็คือแบบว่ามันจะชิ่งไปตรงอื่นนะครับเนาะก็เป็นประมาณเรื่อยๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะเมื่อตามแล้วมันก็จะชิ่งมาตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นบั๊กในเกมนะครับเนาะใช้ไว้หลบหลีกศัตรูได้นะครับเนาะเพราะว่ามันจะตามต้นไม้แล้วก็ไปจุดอื่นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบั๊กทะเลทรายนะครับเนาะก็คือต้องมีไอวอลนะครับแล้วก็กดไปประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าบั๊กนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเนาะก็เป็นบั๊กไร้สาระเล่นๆนะครับเนาะแต่ก็เป็นบั๊กของเกมนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นบั๊กอยู่ที่เดิมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมดทะเลทรายอีกแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เข้ามาแอบตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะจุดนี้ใส่ไปแอบได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าศัตรูหาเราไม่เจอแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นจุดนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับก็ให้เราวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราวางระเบิดตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าวางระเบิดตรงนี้นะครับจะเป็นบั๊กนะครับเนาะศัตรูไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเราจะได้คิวแน่นอนนะครับก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นบั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าอยู่ในเกม Free Fire แล้วก็สามารถทำได้แบบไม่โดนแบนนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยครับเนาะว่าถ้าเราทำบั๊กแล้วไม่เดือดร้อนชาวบ้านนะครับก็สามารถทำได้นะครับแต่เราทำบั๊กแล้วเดือดร้อนนะครับเนาะอันนี้พี่ไม่แนะนำนะครับเนาะเพราะว่ากลัวทุกคนโดนแบนนะครับเนาะพี่ก็บอกมาตลอดนะครับเนาะการทำบั๊กเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเนาะพี่เอามาให้ แนวทางแล้วกันนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่ใช่แนะนำนะครับเนาะมาบอกให้รู้แล้วกันนะครับว่าบั๊กมันมีประมาณนี้นะครับเนาะทุกคนก็ดูแบบสนุกละกันนะครับเนาะอย่าไปคิดมากละกันแล้วก็อย่าเอาไปทำละกันนะครับถึงเอาไปทำก็อย่าเอาไปกวนเพื่อนละกันหรือว่ากวนคนในเกมละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากลัวทุกคนโดนแบนมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปนี้จบหรือเปล่านะครับถ้าดูคลิปนี้จบนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอคนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าอยากสนับสนุนนะครับหรือว่าคนไหนนะครับที่อยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะก็คือไม่ต้องเสียตังค์ donate ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนแนะนำให้กดกระดิ่งเลยนะครับเพราะว่าการกดกระดิ่งนะครับเนาะก็คือจะได้เข้ามาดูก่อนเพื่อนแล้วก็จะได้ของฟรีก่อนเพื่อนนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับบ๊ายบาย